สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนค่ะ พบกันกับเต้นอีกแล้วในคลิปนี้นะคะเต้นจะมาพูดถึงเรื่องสิวผด เห็นคนทักเข้ามาเยอะมากๆว่าอ่าสาเหตุการเกิดสิวผดมันเกิดจากอะไร แล้วเรามีวิธีแก้ปัญหา มีวิธีแก้ไขการเกิดสิวผดได้ไหม งั้นเรามาเข้าเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ สาเหตุการเกิดสิวผดนะ มันเกิดจากหลาย ๆ สาเหตุ อ่าอาจจะเป็นสาเหตุที่หนึ่งการแพ้แสงแดดอากาศร้อนมากๆอ่าสาเหตุที่สองอาจจะแพ้เหงื่อตัวเองนะคะ หรืออาจจะเป็นสาเหตุที่สามการทำความสะอาดผิวหน้าหรือการแพ้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าที่มันมีฤทธิ์แรงเกินไป อ่าอาจจะเป็นสาเหตุที่สี่ก็คือการล้างหน้าบ่อยๆนะคะทุกคนคะการล้างหน้าบ่อยๆมันไม่ได้ส่งผลดีให้หน้าเรามันสะอาดนะแต่มันจะเป็นผลร้ายให้หน้าเราเกิดสิวขึ้นซ้ำซ้อนอีกนะคะทุกคนคะสาเหตุที่ห้านะอาจจะเป็นจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนอนน้อยไปนอนไม่ครบ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะคะแล้วทีเนี้ยเราจะสังเกตง่ายๆเลยว่าสิวผดมันจะมีลักษณะที่แตกต่างจากสิวอุดตันสิวหัวดำสิวหัวขาวสิวอักเสบนะคะเพราะว่าเขาจะมีลักษณะเป็นเม็ดใสๆเล็กๆหรืออาจจะเป็นคล้ายๆผื่นคันแดงนะคะมีอาการคันร่วมนะคะเรามาดูวิธีแก้ปัญหากันดีกว่าค่ะวิธีแก้ปัญหาวิธีที่หนึ่งเวลาเราออกไปข้างนอกเราไปเจอแสงแดดเราควรที่จะใช้ครีมกันแดดป้องกันแสงแดดที่มีค่า เอส พี เอฟ สิบห้า พี เอ บวกๆขึ้นไป อ่าแล้วคลิปนี้นะคะก็จะมานำเสนอตัวนี้ Make Up Sun Make Up Sun เขามีค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกบวกบวกเขาป้องกันแสงแดดแสง ยู วี ได้เป็นอย่างดีแล้วเนื้อเขาบางเบากันน้ำกันเหงื่อระหว่างวันด้วยค่ะทุกคนค่ะวิธีแก้วิธีที่สองก็คือการเลือกผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าหรือการเลือกสกินแคร์ที่มันเหมาะสมกับสภาพผิวหน้าของเราหรือที่มันมีสูตรอ่อนโยนที่ไม่มีฤทธิ์แรงเกินไปนะคลิปนี้นะคะจะมาแนะนำตัวนี้คลีนเจลล้างหน้าของพิกโบทานิกตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของการดูแลรักษาผิวหน้าไม่ให้ขาดความชุ่มชื้นนะไม่ให้ผิวหน้าแห้งแล้วไม่ก่อให้เกิดสิวด้วยตรงนี้เขาทำความสะอาดได้ล้ำลึกมากใครที่แต่งหน้าแน่นๆเมคอัพเยอะๆสามารถใช้ตรงนี้ได้สามารถล้างออกได้หมดจดนะทุกคนค่ะหลังจากล้างหน้าแล้วไม่ทำให้ผิวหน้าเราแห้งแน่นอนเติ้ล confirm ค่ะทุกคนค่ะมาดูวิธีแก้วิธีที่สามกันเลยค่ะวิธีแก้วิธีที่สามก็คือควรที่จะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนอกจากทำให้หน้าเราไม่มีสิวแล้วยังทำให้ผิวเราสดใสขึ้นอีกนะคะทุกคนค่ะวิธีแก้วิธีที่สี่ก็คือการล้างหน้าบ่อยเราควรที่จะล้างหน้าวันละสองครั้งนะคะควรที่จะใช้น้ำในอุณหภูมิที่ปกติหรืออ่าที่มันเย็นๆขึ้นมานิดนึงแต่ไม่ต้องเย็นมากนะคะห้ามเลยนะห้ามใช้น้ำร้อนล้างหน้าหรือน้ำอุ่นจนเกินไปตรงนี้มันจะทำให้รูขุมขนเราเปิดกว้างแล้วจะทำให้เกิดสิวผดสิวผื่นได้นะคะทุกคนหรืออาจจะเป็นการแก้ปัญหาสาเหตุสุดท้ายก็คือการที่เราแพ้เหงื่อใครที่ชอบออกกำลังกายใครที่ชอบทำกิจกรรมระหว่างวันหรือกิจกรรมกลางแจ้งเราสามารถที่จะไปล้างเหงื่อล้างทำความสะอาดร่างกายของตัวเองได้เสร็จแล้วหลังจากการล้างทำความสะอาดร่างกายแล้วเราก็ต้องทาครีมบำรุงที่มันมีสูตรอ่อนโยนและมันป้องกันแสงแดดของเราได้ด้วยนะคะทุกคนค่ะ สำหรับเทคนิคการแก้ปัญหาการเกิดสิวผดแล้วก็สาเหตุการเกิดสิวผดของเต้นในคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ต่อคนที่เข้ามาดูหรืออาจจะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนนะคะทุกคนค่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องพิกโบทานิกด้วยนะคะคลิปนี้เต้นก็ขอลาไปตามเคยนะคะเหมือนเดิมค่ะบ๊ายบาย